ฟังเคยหยังเลย
ปาด
อันนี้คือดาวจะรับฝ่าไห้แล้วก็มันมีอีกวันหนึงที่อยู่บึงกาฬน่ะ ที่ฟอนบ่ได้น้ำโมน่ะแหม
เครียด
เครียดเครียดว่าเจ้าของฟอนบ่ได้ไห้ว่าซั่น
หนีหน่อยหน่อยลงเวทีย่างหนี
อ๋อพักกัน พักกันพักกันออยเอาว่าซั่น นั่งว่านั่งฟอนบ่ได้นั่งเครียดนั่งอีนี่
เครียดเลยเจ้าของ
หูว่าเจ้าของดังบ่หรือจังไดหรือในความรู้สึกตอนนี้น่ะ
ก็คือเก่าแหม
หรือหรือว่า ฮะ
มันก็คือ
สวัสดีจ้า สวัสดีแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะเนาะสวัสดีแฟนคลับ น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ มาพบมาพ้อกับแม่บัวอีกแล้วเนาะมื้อนี้เนาะโอ้ย งมงมสาวๆมื้อนี้แม่บัวก็ได้มีโอกาสพอกัดใช้เพิ่นอยู่บ้านเนาะ เพิ่นอยู่บ้านอีหลา ก็ได้มีโอกาสไปนั่งไอ้นั่งฟังเพิ่นเว้าเพิ่นโซโซกันโซเลกันเนาะค่ะพี่น้อง เรื่องอ่าเรื่องอีหลาเขาวงใหม่ๆสามสารทุกข์สุขดิบกันไปเนาะก็มาคิดพ้อ วันแรกที่นางเข้ามาเนาะ เราก็เอ็นดูนางตั้งตั้งแต่เริ่ม ตั้งแต่เริ่มมาออดิชั่นเนาะเพิ่นก็มาเปิดใจ เปิดใจกับพ่อการกับพี่เบียร์กับอาจารย์บาทเพิ่น นั่งสอกันไปสอกันมาเพิ่นก็เลยสอเว้ากันเรื่องที่เพิ่น มือเพิ่นน่ะเนาะเพิ่นเข้ามาในวงที่แรก เข้ามาในวงที่แรกเพิ่นก็สิ เพิ่นใส่ถุงมือเนาะ ถ้าผู้ใดตามอีหลาที่แรกสิฮู้ว่าอีหลาใส่ถุงมือร้องเพลงอยู่ ช่วงหนึ่งนะคะ ช่วงหนึ่งจนจนมาถึง ได้ได้ประมาณหนึ่งได้น่าจะเป็นเดือนอยู่หรอกแล้วพ่อโจเพิ่นก็จังมาแถลง มาแถลงในคลิปแล้วก็บอกว่า เป็นหยังน้องจะใส่ถุงมือเนาะ ก็มี เรื่องมี ผู้นั้นถามผู้นี้ถาม พ่อโจเพิ่นก็เลยได้เอาอันได้มาเว้า เพราะว่าตอนแรกเรา เราบ่อยากเอาไอ้ เอามาเป็นจุดให้คนว่าให้ คนเอ็นดูคนสงสารจั่งซี้แหม แต่นางก็บ่ได้อายได้หยังดอกค่ะพี่น้องแต่ว่าบ่อยาก พอเขาเจ้าก็ตกลงกันแล้วว่าบ่อยาก บ่อยากไอ้ เอามาเอาจุดนี้มาให้คนเอ็นดูเนาะ อยากใส่ความสามารถอยากแต่ยังไงเราก็รักเหมือนเดิม ฮักคือเก่าพี่น้องฮักคือเก่า มื้อแรกเพิ่นก็เว้าเรื่องที่เพิ่นรำฟ้อนบ่ได้เพิ่นก็ไห้ลงเวทีร้องเพลงดาวจรัสฟ้าบ่ได้เพิ่นก็ไห้ลงเวทีถ้าผู้ใดได้เบิ่งแล้ว ถ้าผู้ใดเป็นแฟนคลับอีหลาน้อยก็สิได้ฮู้ได้เบิ่งนำกันเนาะ แต่ละมื้อแต่ละ day ของอีหลาน้อยเข้ามาใหม่ๆนางก็สิแบบว่าเด็กน้อยเนาะพี่น้องเด็กน้อยสิบหกปี ปรับตัวเลยปรับตัวไม่ทันแล้วก็ แม่บัวว่าอีหลาแข็งแกร่งเด้แข็งแกร่งหยัง เจอทุกเรื่อง เจอดราม่าโน่นนั่นนี่ทุกเรื่องเท่ากับ เป็นกำลังใจให้ลูก ผ่านมานี่ก็เกือบจะสองปีแล้ว เดือนมกราก็ครบสองปีแล้วพี่น้องที่อีหล่าเขามาอยู่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ เขามาเป็น กะอีกสองกะกะกะสองปีเต็มเกือกะมกราก็สิสองปีเต็มที่แม่บัวเบิง เบิงอีหล่าซุมื้อตื่นกะเบิงนอนกะเบิงเนาะค่ะก็เหมือนพ่อพ่อแม่แม่หลายๆคนเนาะ ตื่นขึ้นมานี่ก็ต้องเช้าหาโทรศัพท์ เอามื้อนี้คลิปหยัง ก่อนนอนก็จะ ส่งอีหล่าขึ้นเวทีก่อนจังนอน ค่ะ ส่งส่งเบิงเบิงคลิปพ่อพ่อแม่แม่ในวงเพิ่นทายอีหล่าก่อนขึ้นแสดงโชว์ก่อน แล้วก็นอนค่ะพี่น้อง พักผ่อนตอนเช้ามาก็มาตื่นมาดู เพราะว่าคลิปเขาจะลงเก้าโมงเนาะคลิปตอนที่อีหล่าร้องเพลงนี่จะลงเก้าโมง นั่นแหละค่ะก็เป็นกิจวัตรประจำวันของหลายๆคน เอามาเว้ามาสู่ให้สู่กันฟังเพราะพ่อการเพิ่นก็ถามบ้านฮู้บ่ว่าเจ้าของดังเพิ่นว่า ความดังเป็นจั่งใดเพิ่นว่าเพิ่นบ่ฮู้ดอกเพิ่นว่าเพิ่นบ่ทันได้ดัง เพิ่นก็คือเก่าว่าซั่น เขาเจ้ามาขอถ่ายรูปเพิ่นก็ถ่ายนำ นี่แหละพี่น้องเขาเพิ่น เป็นเด็กน้อย เด็กน้อยที่มหัศจรรย์ทำให้เรามีความสุขเนาะเฮ็ดให้เฮ็ดให้เรามีความสุข ทำให้หลายๆคนมาเจอกัน คนที่ไม่รู้จักกันก็มาเจอกันแม่บัวก็ได้ กัลยาณมิตรเพิ่มขึ้น ตอนที่แม่บัวไปอบรม JO ทู หลายท่านนะคะก็เพราะน้องอุ๋งอิ๋งนะจะว่าพ่อใครกับบ่แม่นพ่อน้องอุ๋งอิ๋ง พ่อสาวน้อยเพชรบ้านแพง นำเราไปเจอกัน ต้องบอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งคือ คือแรงดึงกด <laughs> คือคือลุดึงดูดให้ทุกคนมาพ้อกันพี่น้อง คนที่ความความเห็นความเขาเรียกว่าอะไรอะ ความมัก ความมักความแพงพอๆกันทอๆกัน มาก็เลยดึงให้มาพ้อกัน ได้สัมผัสกับอีหล่าได้เบิ่งอีหล่าก็มีความสุขแม่บัวกะเวลาอีหล่าเข้ามากรุงเทพแม่บัวกะ จะเข้าไปให้กำลังใจแทบทุกครั้งที่นางเข้ามากรุงเทพเนาะ ถ้าได้มาบริเวณใกล้ๆที่แม่บัวอยู่แม่บัวก็จะไปห่างไม่เกินสิบยี่สิบกิโลเนาะในกทม ก็จะไปให้กำลังใจลูก ไปเบิงไปม่วนไปซืนพี่น้องถ้ามีโอกาสต่างจังหวัดแม่บัวก็จะไปต่างจังหวัดถ้าได้ไปต่างจังหวัดอยู่ใกล้ ไม่เกินร้อยกิโลแม่บัวก็จะไปนะคะ ไปให้กำลังใจ อันนี้ก็สิลุ้นอยู่ว่าสิได้กลับ จะกลับยโสไหมวันที่สิบห้าเดือนนี้เดือนพฤศจิกาเนาะ ค่ะก็ลุ้นกันอยู่ว่าจะได้กลับไหม ก็มาเบิง เว้าเว้านัวหัวม่วนกันเรื่องอีหล่าเรื่องลูกสาวพี่น้อง เรื่องลูกสาววันว่างๆเนาะเมื่อคืนไม่ได้มีงานแสดงพ่อการก็ไปอยู่ที่บ้านอีกกับอีหล่าเฮาก็ได้เบิ่งนำพ่อการเพิ่นก็กำลัง ทางบ้านอีหล่าก็กำลังจัดงานจัดการเนาะกำลังจัดสถานที่ วันที่หนึ่งก็จะเป็นวัน จะเป็น จัดงานกฐินพี่น้อง ใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มก็เข้ากลุ่มไปนะคะ ที่แถวเฮาบ่ได้ไปเฮาก็เข้ากลุ่ม เข้ากลุ่มไป รออยู่ในกลุ่มค่ะเพิ่นจะไลฟ์สดกลุ่มปิดให้เบิ่งเนาะ แม่บัวก็ไม่ได้ไปก็จะเข้ารออยู่ในกลุ่มแล้ว เรียบร้อย คอยลุ้นหน้าเวทีกับบรรยากาศรอบๆที่แอดมินเขาจะถ่ายมาให้เราดูเนาะพี่น้อง เบิ่งช่องนั่นแน่ช่องนี้แน่ย้ำคอนเสิร์ตเขาเอาเข้ากลุ่มปิดค่ะ ไปดูไปลุ้นลูกสาวด้วยกันนะคะ อย่างไรก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่บัวด้วยนะจ๊ะ ชัยเดอะบัว JO ทู Official ค่ะ ตามให้ในเด้อค่ะพี่น้อง ตามให้แม่บัวแน่กดติดๆให้แม่บัวแน่ค่ะ กดที่เดียวเด้อกดติดตามอย่าไปกดสองเทียเด้อ <laughs> แต่กดสองเทียพอการพอการเพิ่นว่ากดออกได้กดทีเดียวก็พอค่ะ กดติดตาม กดไลค์กดกระดิ่งติ้งติ้งไว้สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่บัวลงมา มานั่ง เจรจาสูรีให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อใดไปหน้าเวทีแม่บัวก็จะมีภาพ น่ารักน่ารักของอีหลามาฝากพี่น้องเนาะค่ะเนาะ ก่อนนี้ก็ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ